อ้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Sao Udon เด้อค่ะ กำลังมาเก็บผักหมค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเก็บผักหมนำกันงามงาม บ่อึดค่ะพี่น้อง เต็มสวน Sao Udon อยู่ค่ะ มันเกิดขึ้นมาเองค่ะ ถืกฝนแฮงงามค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวค่ะ ได้บักหลาย เบิ่งค่ะพี่น้อง ผักหมค่ะ งามคักค่ะ คันผู้ใดอยากกินผักหม มาเยี่ยมสวน Sao Udon in Swiss เด้อค่ะเด้อ โทรมาได้เลยค่ะ บ่อึดค่ะ แล้วเบิ่งนะคะ เขียวเต็มอยู่พุ้นค่ะพุ้นนะ อันนี้ Sao Udon กะสิเก็บไปฝากหมู่กำหนึ่ง ของเจ้าของกำหนึ่งค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเมนูลวกผักหมนี่ล่ะค่ะ ติดตามกันเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันเด้อค่ะ เมนูพักเบรกช่วงบ่ายค่ะ ป่นปลาทูน่า มาติดตามกันค่ะ ว่า Sao Udon สิเฮ็ดจั่งใด หอมแดง กระเทียม พริกสดค่ะ Sao Udor มักป่นใส่พริกสดค่ะ ก็สิมีพริกเขียวแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ปอกหอมแดงนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง กระเทียมเฮาก็ปอกแล้วก็ผ่าครึ่ง เพราะว่าหอมแดงกับกระเทียมอยู่สวิตเซอร์แลนด์นี่มันหัวใหญ่ค่ะ คันเฮาผ่าครึ่งก็สิเฮ็ดให้เฮาคั่วสุกง่ายขึ้นค่ะ ส่วนพริกชี้ฟ้าสีเขียว เฮาก็ตัดให้มันเล็กลงค่ะ เพื่อว่าเวลาคั่วมันสิบ่ได้ไหม้ก่อนสุก มันสิได้สุกไปพร้อมๆ กันค่ะ มาค่ะ เฮาไปคั่วพริกหอมกระเทียมกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ Sao Udor สิเฮ็ดป่นปลาทูน่ากระป๋องเด้อค่ะ เฮาเลือกแบบว่ามีน้ำมันเด้อค่ะ ตอนแรกเฮาก็มาคั่วพริกคั่วหอมกระเทียมกันก่อนเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาก็ค่อยๆคั่วเลยค่ะ Sao Udon ใส่พริกประมาณ 12 เม็ดค่ะ พริก 12 เม็ดสำหรับปลากระป๋อง 1 กระป๋องค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมพริก หอมกระเทียม คั่วแล้วค่ะ ให้มันออกหอมๆ จักหน่อยก่อนค่ะ ไหม้จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตำพริก Sao Udon in Swiss ก็สิเอาปลากระป๋องเด้อค่ะ ทูน่าค่ะ มาผัด มาคั่วในกระทะจักหน่อยค่ะ Sao Udon มักแห้งๆ ค่ะ ก็เลยว่าสิบ่ใส่น้ำหลาย สิใส่น้ำนิดนึงค่ะ เฮาก็ใส่น้ำลงไปพอประมาณเด้อค่ะ เป็นการต้มปลากระป๋องค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ พอปลากระป๋องเดือด เฮากะปิดหัวเตาได้เลยค่ะ เฮากะไปตำพริกกันค่ะ มาตำพริกกันค่ะพี่น้อง ก็ระวังพริกกระเด็นเข้าตาด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สาวอุดรก็คิดว่าสิบ่ให้มันแหลกหลายค่ะ มันจะได้เป็นสีสันค่ะ เวลาเราเฮ็ดเสร็จค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาปลาทูน่าต้มใส่ลงไปค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็สิเป็นป่นสูตรอัน Sao Udon in Swiss เด้อค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ เป็นเมนูช่วงบ่ายค่ะ หลังจากขายข้าวแกงเสร็จแล้วปิดร้านบ่าย 2ก็สิมีเมนูส่วนตัวค่ะ สาวอุดรก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาเด้อค่ะ คันผู้ใดมักชูรสก็ใส่ได้เลยค่ะ แต่ว่าสาวอุดรมื้อนี้บ่ใส่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ป่นทูน่าค่ะ หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ แล้วเราก็มาต้มน้ำลวกผักหมกันค่ะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดซะก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเราก็ใส่ผักหมลงไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ผักหมอวบๆค่ะ ที่เราเก็บมาจากสวนมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสิไปลวกผักหมกันค่ะ แตงกวาค่ะ เป็นแตงกวาที่ซื้ออยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นี่ล่ะค่ะ หน่วยงามหน่วยอวบหวานค่ะ ผักกาดขาวค่ะ หอมสำหรับโรยหน้าป่นค่ะ ป่นทูน่าของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็โรยด้วยหอมซอยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะ เราก็มาลวกผักหมกันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักพักเราก็เอาออกได้แล้วค่ะ อุ้ยหอมค่ะพี่น้อง หอมผักหมลวกค่ะ อีกจักแป๊บหนึ่งค่ะ Sao Udon มักสิเปื่อยๆจักหน่อยก็แล้วแต่เด้อค่ะ ผู้ใดมักกรุบกรอบหรือว่ามักเปื่อยๆก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ Sao Udon ว่าอยากให้เปื่อยนิดนึงค่ะ มันจะได้กินง่ายค่ะ แป๊บนึงค่ะ ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ปิดหัวเตาเลยค่ะ Sao Udon จะเตรียมน้ำเย็นมากค่ะ นอกน้ำเย็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใส่น้ำเย็นลงไปค่ะ นอกน้ำเย็นแล้วเราก็ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ เขียวสวยบ่ค่ะ ลวกผักหมเฮากะเรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นเฮากะเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักแก้มผักเคียงเฮากะเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวกับป่นนำกันค่ะ ผักสดกะสิมีผักกาดขาว เปปเปอโรนี แล้วก็แตงกวาค่ะ ผักหมลวกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับป่นลวกผักหม กับกากหมูทอดกับ Sao Udon in Swiss ด้วยค่ะพี่น้อง ได้โอกาสแล้วค่ะ ก่อนลูกค้าสิมา แม่ครัวจะต้องกินสะก่อนเมนูพิเศษค่ะ หากพ่อแม่พี่น้องชอบใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ Sao Udon in Swiss เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ เซิ้นแซ่บค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง อ่อนๆค่ะ มันถืกฝนเต็มสวนอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บถ้าผักหมซะก่อนค่ะ ส่วนผักคะน้าสิมาเก็บมื้ออื่นค่ะ เดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นสิมาอัปเดตสวนเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ